สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับได้เวลาของชนทุกปัญหากับสามารถนะครับทาง ไอ บี ที วี นะครับอิสระข่าวสารและความรู้ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเราก็มาร่วมกันนะครับเปิดเวทีประชาธิปไตยเวทีสาธารณะนะครับในการที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การคลี่คลายหรือว่าการแก้ไขปัญหาหรืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นทางออกนะครับให้กับปมร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรานะครับรายการนี้ก็ยืนหยัดนะครับนำเสนอนะครับกับท่านผู้ชมมาตลอดร่วมสองปีแล้วนะครับสำหรับรายการนี้ก็ถือว่าท่านผู้ชมก็มีส่วนในการที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นมีมุมมองต่างๆนะครับที่เสนอแนะผ่านทางรายการชนทุกปัญหากับสามารถนะครับไปยังหน่วยงานภาคส่วนต่างๆนะครับทั้งที่เกี่ยวข้องโดยตรงรวมทั้งในส่วนที่อาจจะมีการมอนิเตอร์หรือติดตามรับฟังความคิดเห็นกันอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายต่อหลายเรื่องนั้นในซีกของรัฐบาลเองก็ดีหรือว่าภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็ดีก็นำเรื่องราวนะครับข้อเสนอแนะต่างๆนี่นำไปปรับใช้บ้างเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าท่านผู้ชมก็มีส่วนร่วมนะครับในการที่จะช่วยกันหาทางออกคลี่คลายปมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรานะครับซึ่งในช่วงหลังๆมานี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์บ้านเมืองของเรานั้นมันไม่ปกติธรรมดาเหมือนกับช่วงเมื่อก่อนนะครับก็เลยทำให้สถานการณ์โดยทั่วไปตอนนี้เรื่องราวภายในประเทศไทยนั้นถือเป็นข่าวแรกๆนะครับที่สื่อสำนักต่างๆในต่างประเทศจะนำเสนอนะครับโดยรวมแล้วก็มักจะอยู่ในข่าวลำดับที่ สามสี่ ข่าวลำดับแรกๆนะครับอย่างต่อเนื่องติดต่อกันมาแล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้องให้ความสนอกสนใจเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองของเรานะครับวันนี้เราก็ยังเกาะติดนะครับกับเรื่องปมร้อนเรื่องราวที่จะหาทางออกหาทางคลี่คลายให้กับสถานการณ์บ้านเมืองของเราด้านหนึ่งนั้นในส่วนของกปปสที่นำโดยคุณสุเทพเทือกสุบรรณ วันนี้ก็มีปฏิบัติการ shutdown Bangkok เป็นวันที่สองติดต่อกันนะครับก็ว่ากันไปวันนี้คุณสุเทพนี่มีการออกประกาศด้วยนะครับบอกว่าจะให้เวลาอีก สองสาม วันนะครับในช่วง สองสาม วันนี้ก็จะไปปิดนะครับสถานที่ราชการต่างๆเป็นการ warm up เอาไว้นะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มใช้มาตรการตัดน้ำตัดไฟบ้านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีนะครับหลังจากนั้นนะครับถ้ายังเฉยอีกปฏิบัติการขั้นสุดท้ายนะครับจะมีการไปจับกุมตัวนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีนะครับร่วมครม.นะครับเพื่อที่จะ นำมานะครับกดดันเพิ่มเติมนะครับนี่ก็คือคำประกาศของคุณสุเทพเทือกสุบรรณแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับในซีกของรัฐบาลก็มีข่าวมา สองสาม วันแล้วนะครับเรื่องที่ทางรัฐบาลนั้นจะมีการนัดนะครับในส่วนของเจ็ดสิบองค์กรนะครับเพื่อที่จะมาร่วมระดมความคิดเห็นนะครับมาช่วยกันหาทางออกให้กับปมร้อนปมที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับเรื่องที่ทางกกตนั้นนำข้อเสนอนะครับกลับมายังรัฐบาลเสนอให้มีการออกพระราชกฤษฎีกานะครับมีการเลือกตั้งใหม่นะครับก็ปรากฏว่าในซีกของทางรัฐบาลเองก็ดูจะ มีท่าทีนะครับในการที่จะไประดมความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆเพื่อที่จะมาหาทางออกให้กับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปคุยกับทางรักษาการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและและเป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นหนึ่งในสองคนนะครับที่ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้ทำหน้าที่ประสานภาคส่วนต่างๆมาหารือกันในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าประเด็นค่ำคืนนี้นะครับเราจะถามท่านผู้ชมว่านัดถกเจ็ดสิบองค์กรเลื่อนวันเลือกตั้งนี่มันเป็นทางออกหรือเป็นการยื้อเวลานะครับแต่ว่าเราไปพูดคุยกับทางรักษาการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับคุณวราเทพรัตนากรตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับรัฐมนตรีครับ ครับรัฐมนตรีครับสวัสดีครับ
ยินไหมครับ
ครับได้ยินแล้วครับท่านรัฐมนตรีครับได้ยินแล้วครับ
ครับได้ยินชัดเจนครับ
ครับ ครับได้ยินนะครับท่านรัฐมนตรีครับพรุ่งนี้ สิบนาฬิกาใช่ไหมครับท่านรัฐมนตรีที่จะมีการนัดประชุมกับในส่วนของภาคส่วนต่างๆที่จะมาถกกันเรื่องประเด็นร้อนที่บอกว่าจะมีการเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปได้หรือไม่ใช่ไหมครับท่านรัฐมนตรีครับ
ประการแรกเป็นวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาถูกต้องครับ
ครับ
ส่วนจะมีความเห็นว่าเลื่อนหรือไม่เลื่อนเนี่ยยังไม่ได้มีแนวทางว่าจะสรุปออกมาอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ
อ๋อ
เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจาก ท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับทำหนังสือถึง
ครับ
รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ครับ
เพื่อให้ความเห็นเกี่ยวกับการ กำหนดวันเลือกตั้งใหม่นะครับท่านใช้ในหนังสือว่ากำหนดวันเลือกตั้งใหม่ซึ่งก็คงจะต้องไป
ครับ
ทำความเข้าใจหรือว่าไปแปลความหมายให้ชัดเจนกันว่าหมายถึงเรื่องการเลือกตั้งครั้งนี้ไปเป็นวันอื่นโดยยังไม่มีการรับสมัครใหม่ หรือว่าจะเป็นการยกเลิกการรับสมัครการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อันนี้ยังไม่ชัดในหนังสือที่ชัด
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้จะเป็นข้อสรุปเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ว่าจะมีมติว่าเลื่อนการเลือกตั้งหรือหารือแล้วผลออกมาว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนการเลือกตั้ง
อืม
ยังอยู่ที่การหารือวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเราอยากฟังความเห็นของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ อืม
โดยเฉพาะผู้จัดการเลือกตั้งก็คือท่านคณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งซึ่งท่านก็ไม่ได้มานะครับก็คงจะต้องเอ่อดูว่าท่านเลขา กรรมการการเลือกตั้งที่มาเนี่ยท่านจะ
ครับ
ชี้แจงหรือว่าจะให้ความกระจ่างกับผู้ที่เข้าร่วมหารือได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับครับทางกกตนี่ยืนยันมาแล้วนะครับว่าจะไม่ส่งมาแต่ว่าจะส่งเลขาธิการกกตอย่างที่รัฐมนตรีว่าก็คือคุณภุชงค์นุตราวงศ์ มาร่วม
ต้องครับทราบทราบว่าอย่างนั้นนะครับ
ในการหารือในวันพรุ่งนี้ท่านรัฐมนตรีครับเจ็ดสิบองค์กรหรือว่าเจ็ดสิบรายนามที่จะมีการเชื้อเชิญมาพรุ่งนี้เนี่ยประกอบไปด้วยส่วนไหนบ้างครับเอาเอาเฉพาะที่สำคัญก็ได้ครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับจริงๆคงจะเรียกว่าองค์กรไม่ถูกต้องนะนะครับเพราะว่า จำนวนที่ว่าประมาณเจ็ดสิบเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่จริงๆก็คือตัวแทนพรรคการเมืองหรือหัวหน้าพรรคการเมืองประมาณห้าสิบกว่ารายชื่อเข้าไปแล้วนะครับ
อ๋อครับครับ
ผมขอเรียกเป็นฝ่ายก็แล้วกันนะครับ
อืมอืม
จะมีฝ่ายรัฐบาลนะครับ
ครับ
ฝ่ายกกต ฝ่ายพรรคการเมืองซึ่งจำนวนห้าสิบกว่ารายชื่อนะครับ
ครับ
ส่วนฝ่ายถัดไปก็คือฝ่าย หน่วยงานที่สนับสนุนการเลือกตั้งมาโดยตลอดนะครับนอกเหนือจากกกตแล้วก็เป็นหน่วยภาครัฐเช่นกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งจะต้องมีในเรื่องของการจัดบุคลากรหรือกระทรวงศึกษาธิการแล้วล่าสุดก็คงจะเป็นกระทรวงกลาโหมซึ่งครั้งนี้อาจจะต้องมีความจำเป็นใช้กำลังทางทหารนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
เรียกว่าฝ่ายที่เป็นฝ่ายสนับสนุนการเลือกตั้งอีกฝ่ายหนึ่งนะครับนอกเหนือจากรัฐบาลนอกเหนือจากทางพรรคการเมืองและกกตแล้วเนี่ยนะครับฝ่าย ที่สำคัญอีกฝ่ายหนึ่งก็คือกลุ่มที่เรียกว่าเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญ หรือองค์กรที่จะเกี่ยวข้องกับด้านข้อกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นฎีกาหรือสตงซึ่งมีข้อท้วงติงความเห็นเกี่ยวกับงบประมาณที่จะใช้ในการจัดการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
และที่สำคัญก็คือ สำนักงาน ของสถาบันที่เรียกว่าเป็นกระบวนการยุติธรรมก็คือศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ศาลปกครองศาลยุติธรรม ได้มีหนังสือเชิญไปยังท่านเลขาธิการของสำนักงานศาลต่างๆเหล่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นท่านผู้พิพากษาหรือตุลาการนะครับเพื่อที่จะได้รับฟังความคิดเห็นของท่านเกี่ยวกับข้อกฎหมายในที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเลือกตั้งครับ
ครับ ครับมีมีภาคเอกชนหรือว่าในส่วนของที่ไม่เกี่ยวกับหน่วยงาน ราชการหรือว่าในส่วนที่องค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเลือกตั้งไหมครับท่านรัฐมนตรี
ขณะนี้ยังไม่มีนะครับ เนื่องจากว่าเรามองว่า
ยังไม่มีนะฮะ ครับ
การหารือความเห็นที่กรรมการการเลือกตั้งเสนอมาเนี่ย
ครับ
อยากอยากเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงจริงๆนะครับ ก็คือพรรคการเมือง
อืม
แล้วก็ผู้จัดการการเลือกตั้ง แล้วก็ผู้ที่จะมีบทบาทสำคัญในแง่ของกฎหมายนะครับ
ครับ ครับก็เรียกได้ว่าจะจะเชื้อเชิญ ตัวแทนหรือจากหน่วยงานต่างๆที่ท่านรัฐมนตรี เอ่ยมาเมื่อสักครู่นี้มา มาปรึกษามาหารือกันนะครับว่าตกลงเรื่องที่ทางกกตมีหนังสือนะครับตอบกลับมายังรัฐบาลเนี่ยหนึ่งก็คือนัยยะจะเป็นเรื่องของการเลื่อนวันเลือกตั้งจะออกพระราชกฤษฎีกาใหม่หรืออะไรในทางปฏิบัติอันนั้นด้านหนึ่งใช่ไหมครับท่านรัฐมนตรีสองค่อยมาดูกันว่าตกลงเนี่ยมันจะทำได้หรือทำไม่ได้ทำนองนั้นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ที่มาเนี่ยจริงๆไม่ใช่เป็นหนังสือตอบกลับจากกกตนะเป็นหนังสือจากกกตส่งมา จาก คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยอย่างรัฐบาลครับ
ครับ อืมอืมอืม
เป็นความห่วงใยแล้วก็เป็นความเห็นที่ท่านมองว่าการเลือกตั้งอาจจะเกิดอุปสรรคปัญหาประมาณหกประเด็นนะครับแล้วก็เสนอความเห็นมาว่าควรกำหนดวันเลือกตั้งใหม่
ครับ
หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงท่านก็ยังกล่าวมาในหนังสือว่าการจัดการเลือกตั้งก็คงดำเนินการต่อไปนะครับ
อืม ครับ ครับ
ดังนั้นการที่รัฐบาลมีความเห็นว่าควรที่จะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาในวันพรุ่งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าถ้าหากว่ารัฐบาลไปตอบความเห็นเป็นฝ่ายเดียว ก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่สมบูรณ์นะเนื่องจากว่าการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้รัฐบาล เป็นเป็นผู้เล่นหรือว่าเรียกว่าเป็นผู้สมัครด้วยนะครับเนื่องจากว่า
ครับ
รัฐบาลก็ก็ลงในนามของพรรคการเมือง พรรคอื่นๆก็เป็นผู้สมัครเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น เราก็อยากฟังความเห็นของ พรรคการเมืองต่างๆที่เขามีส่วนได้ส่วนเสียในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีอีกหลายพรรคที่ยังสมัครไม่ได้
ครับ อืม
หรือบางพรรคที่สมัครไม่ได้บางเขตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นข้อหารือในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็อยากให้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ ช่วยชี้แจงหรือว่าถามพูดคุยกันกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดถึงความเป็นห่วงและข้อห่วงใยที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมีความเห็นว่าน่าจะพิจารณาให้มีการ กำหนดวันเลือกตั้งใหม่นะครับใช้คำว่ากำหนดวันเลือกตั้งใหม่เนี่ยก็คงหมายถึงว่าไม่ใช่เป็นการเลื่อนเลือกตั้งอย่างเดียวครับคงจะหมายถึงว่าเริ่มกระบวนการใหม่หรือไม่อย่างไรเราก็อยากฟังนะครับ
ครับ อืมอืม ครับ
พรุ่งพรุ่งนี้ก็คงจะ
ครับ
มีความเห็นที่ คงจะไม่ได้ไปกำหนดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เสียตั้งแต่ต้นนะครับรัฐบาลเองไม่ได้มี ธงหรือว่าคำตอบในใจว่าจะต้องเลื่อนหรือไม่เลื่อนอย่างไรอยากให้ทุกฝ่ายได้ใช้ ความคิดเห็นหรือข้อมูลรวมทั้งข้อกฎหมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าการที่เราจะทำอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยจะไม่ไปสร้างปัญหาเกิดขึ้นมาใหม่
ครับ
วันนี้ก็มีความเห็นหลากหลายนะครับว่าการที่เรากำหนดวันเลือกตั้งเดิมเนี่ยจะเกิดปัญหาความวุ่นวายนะครับส่วนความเห็นอีกทางหนึ่งก็บอกว่าถ้าเลื่อนการเลือกตั้งออกไปก็จะ ไม่มีหลักประกันเหมือนกันว่าความวุ่นวายจะเลิกหรือยุติลงนะครับโดยเฉพาะอย่างที่ความเห็นของกกปสก็ชัดเจนแล้วว่า
อืม
ไม่ว่าจะเลื่อนการเลือกตั้งไปหรือไม่อย่างไรไม่ได้เป็นประเด็นที่กกตกกปสเป็นผู้ กำหนดว่าว่ากกปสเห็นด้วยอย่างนั้นนะฮะกกปสเนี่ยเห็นว่าควรจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่แล้วก็ไปปฏิรูปแล้วก็มาเลือกตั้งกันดังนั้น
ครับ
ข้อขัดแย้งนี้ก็จะไม่ยังไม่หมดไปถึงแม้จะมีการเลื่อนการเลือกตั้ง
ครับ
แต่อีกความเห็นที่น่าจะมาพิจารณาก็คือผู้ที่ยังต้องการเลือกตั้งเห็นการเลือกตั้งเกิดขึ้นในวันที่สองเนี่ยก็คงมีจำนวนไม่น้อยทีเดียว
อืม
เราก็คงจะคาดเดาไม่ได้เช่นเดียวกันว่าถ้าหากมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปแล้ว ผู้คนที่อยากจะเห็นการเลือกตั้งวันที่สองเนี่ยจะยอมรับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ยอมรับขึ้นมาจะเกิดความวุ่นวายในลักษณะทำนองเดียวกับที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาหรือไม่อย่าง
ครับ ครับ
นะมันเป็นเรื่องที่น่าขบคิดมากจึงคิดว่าควรจะได้มีการพูดคุยกันอย่าง รอบด้านแล้วก็ผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดมาหารือพร้อมๆกันแต่อย่างไรก็ตามเมื่อท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งเห็นว่าไม่ควรที่จะพบพร้อมกันก็เป็นสิทธิและเป็นความเห็นเราก็เคารพในดุลพินิจของท่านนะครับ
ครับ
ท่านจะส่งตัวแทน มาเป็นท่านเลขาก็ต้องขอบพระคุณอย่างน้อยก็จะมีตัวแทนไปยังท่านกกตทั้งหลายว่าทั้งห้าท่านว่าผู้ที่มาร่วมหารือกันในในวันพรุ่งนี้เนี่ยคิดเห็นอย่างไร
ครับ ครับ
ครับ
ครับท่านรัฐมนตรีถามเรียนถามตรงๆว่าเรื่องที่ทาง ในส่วนของรัฐบาลจะมีการนัดหารือในวันพรุ่งนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เข้ามาเยอะแยะพอสมควรด้านหนึ่งก็บอกเอ้นี่เป็นเรื่องความพยายามในการที่จะยื้อเวลาออกไปหรือเปล่าแล้วมันจะได้มรรคผลแค่ไหนเพราะว่าทางซีกของประชาธิปัตย์เนี่ยก็ดูจะพูดชัดเจนแล้วว่ายังไงก็จะไม่ส่งคนมาร่วมในเวทีนี้ในมุมของท่านรัฐมนตรีเนี่ยคาดหวังแค่ไหนยังไงฮะในการหารือในวันพรุ่งนี้ฮะ
คือการการยื้อเนี่ยต้องเรียนว่าไม่ได้มีอยู่